สวัสดีค่ะ วันนี้ยายคิด จะมานำเสนอเมนูหมูมะนาวนะคะ เรามาเริ่มสไลด์หมูกันเลยนะคะ เราจะใช้หมู สันในนะคะ แล้วก็เราก็จะสไลด์ออกมาเป็นชิ้นบางๆนะคะ เราจะทำชิ้นไม่หนา ไม่ใหญ่ไม่หนานะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปหมักกันนะคะ ไปกันเลย เราจะเริ่มจากใส่แป้งมันนะคะ 3 ช้อนค่ะ 2 ช้อนถึง 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ยายคิดใส่ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนี่แหละประมาณนี้นะคะ เราจะค่อยๆคลุกเคล้านะคะ นวด ใส่น้ำไปนิดนึง ค่อยๆใส่นะคะ นวดเบาๆนะคะ อย่านวดมือหนัก ค่อยๆนวด นวดจนกว่าน้ำของเราจะแห้งไปนะคะ แล้วก็หมูจะดูดน้ำจาก ดูดน้ำไปจน อิ่มตัวค่ะ เราจะค่อยๆใส่น้ำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูจะอิ่มตัวนะคะ จนแม่เหมือนจะไม่สามารถที่จะดูดน้ำจากที่เราใส่ไปได้ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่1ฟองค่ะ คลุกเคล้า นวดจนกว่า มันจะแห้งไปนะคะ น้ำที่เราใส่ลงไปแห้ง แล้วเราก็แพ็คฟิล์มไว้นะคะ ใส่ฟิล์มไว้ แช่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ยังต่ำนะคะ ประมาณ 30 นาที แต่ยายคิดจะหมักไว้1คืนนะคะ เพราะยายคิดก็มีเวลาก็เลยหมักไว้ค่ะ เพราะเราจะทำพรุ่งนี้อะไรเงี้ย จากนั้นเราก็เอาหมูไปล้างนะคะ ล้างให้แป้งออกให้หมดนะคะ แล้วจึงค่อยนำไปลวก น้ำร้อนนะคะ ค่ะ เรามาจัดจานกันเลย ยายคิดไม่มีต้นคะน้านะคะ ไม่มีผักเขียว วันนี้ยายคิดจะใช้เป็น ผักกาดขาว ภาษาฝรั่งเศสของฝรั่งเศสก็คืออองดิฟ ผักกาดขาวนะคะ จากนั้นเราก็จะนำหมูเนี่ยไปลวกน้ำร้อนนะคะ ลวกน้ำร้อนให้พอนุ่ม เราไม่ลวกจนสุกนะคะ ไม่สุกเกินนะคะ พอแค่ สุกพอดีพอดี หมูเราก็จะนิ่มเด้งค่ะ ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเราก็มาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ พี่แกน สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเอ้ย วันนี้ยายคิดพามากิน หมูบักนาวด้วยจ้า หมูมะนาวนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ของมิแกนเพื่อนนั่นเนาะจ้ะ จ้ะนี่ รสแซ่บแซ่บจ้ะ กินข้าวกันดีกว่าเนาะ โอ้ยอยากเอาบักนาวใส่จักชิ้นเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เอาบักนาวใส่จักชิ้นนึง น้ำลายไหลเลยจ้ะ
Allez, chin chin.
ชิ้นชิ้น เผ็ดเลยจังเลยจ้ะ จ้ะแซ่บบ่
Good.
แซ่บ <laughs> แต่ไม่แกนบอกแซ่บ แซ่บหลายเลยจ้ะ
C'est bon, hein?
กระบ้ง <laughs> ไม่แกนชอบจ้ะ <laughs> งานนี้ฝรั่งชอบ ชอบหมูมะนาวเสียแล้ว ตกหลุมรักหมูมะนาวไปซะแล้ว แซ่บอีหลีจ้ะ กินหมูซื่อๆก็ได้จ้ะ อ้ำ
Non petit.
ฮะ เอาเพชร โอเค โอเคนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนลง ภาษาไทยข้างล่างนะคะว่าแปลว่าอะไร กงกลม แปลว่า แตงค่ะแตงกวา ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราสองคน ยายคิดตามิแกนขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า จะมีคลิปอะไรมาฝากอีกรอติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ